แล้วว่าพ่อแหลมถึงไปมือเพราะจีจบอย่า
มื้อ
จังขา
นี้การร้องเพลง ของหนูมื้อนี้
ก็เลยบอกว่าให้แก้ไขสถานการณ์เอาเอง
เออ ด้านหน้าเวทีก็เป็นซั่น เดี๋ยวขึ้นฤดูเดียวก็นึกว่ามีประสบการณ์เอง
พิงไฟไหม
มันบ่มีหม่องตีลูกมันสุมไฟถ่ายนี่แหละบ่มีหม่องตี สำหรับผลงาน3เพลงนี้นะ
ค่ะ
ก็คือเสียงออกมาดีเสียงออกมาดี ออกมาเต็มห้อง เปิดกระบวน คือระดับนี้นี่ บ่มีหม่องตี ม่วนแล้วม่วนแล้ว
วันนี้ได้ประสบการณ์นะ
ได้ประสบการณ์พร้อมประสบการณ์กันพร้อม
เออ ให้แก้ไขสถานการณ์เอาเองเด้อ
หนูย่านหนูสั่นเบิด
โอ้ย
หนูอันพ่อแหลมย่างหนีหนูก็เลยฮ้องว่าพ่อแหลมมาอยู่กับหนูแน่ค่ะหนูว่าพ่อแหลมย่างหนีหนู
มันตียุทธเห็นอย่างว่าสั่นแม่
เดี๋ยวเบิ่งในคลิปได้ค่ะ
แม่น
ห้องเอิ้นพ่อแหลม
โอ้พี่น้องเอ้ยแจ้งกันเด้อยานเด้อ
เดี๋ยวก็ดีไปเรื่อยๆประสบการณ์
นี่แหละเขาว่าคนตีดัง
เสือไปเรื่อยๆแม่
น้องเพลงคนตีกันเลย
เออคนสีดังไปหนาเป็นสิ
น้องพอล้ำสิ่งเป็นทันทีแล้ว
อ้าวดีดีดี
ขอบคุณค่ะ
บอกเลยว่าดี ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆเด้อ
คืนเสียหาชื่อของแดง
ครับ
พ่อเดี๋ยวหนูไปหา
เอาแล้วไปใต้หนูแล้ว
น้องฮักแพงครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ ก็ได้เบิ่งแล้วได้เบิ่งตั้งแต่คืนที่แรกนะจนจบสามผลงานเพลง สำหรับมื้อนี้ก็ดี ดีหมายถึงดีอยู่ระดับหนึ่ง บ่มีหม่องตีครับพี่น้องครับ เพราะว่า
ไม่ดีอย่างเดียวพ่อ
แก้วเสียงใส
ไม่ดีอย่างเดียว
เออ
ร้องแล้วคนตีกัน
ร้องแล้วคนตีกัน
ร้องไง
คนตีกันไปนะ เสียงเล่นเสียงได้พอดีพอดีลง
ขอบคุณมากเลย
งงไหม
ไอ้ที่ถือแบบนี้
ไม่กล้าลงไปเลยกลัว กลัวคน
ตอนที่เขาตีกันรู้ไหมว่าที่กองเขาลด
ไม่ค่ะหนูคิดว่าเครื่องเสียงพังตอนแรก
เราก็เรียกว่าร้องผิดเนาะเราก็ไม่รู้เนาะ เอา
แล้วมารู้ตอนไหน
รู้ตอนเห็นคนวิ่งตอนแรกค่ะมันจะจบเพลงแล้วแต่ว่าหนูไม่ได้ยินเสียงกลองตึ้ม ได้ยินแค่กลองแตกทีนี้หนูก็เลยลองต่อไปค่ะ แล้วเขาเจ้าพอหยุดก็เลยเว้าขึ้นมาว่าหยุดหยุดหยุด <laughs> หนูเลยรู้
มองอยู่แม่เขามองอยู่ คนมันเยอะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
ขอบคุณค่ะ
ได้ประสบการณ์แปลกๆอีกแล้ว
ช่องความอาทิตย์ละคนเราเยอะครับนะครับ
ครั้งแรก
แจ้งไปเลยนะพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
โอ้ตกใจคุยเอง อยก็ตกใจ เขาเรียกว่าลูกร้องเพลงผิดเนาะ
เป็นไงบ้างคะร้องเพลงเสร็จแล้ว
ค่ะ
รู้สึกดีใจไหมคะ
จังหวะอีหล่า
รู้สึกแบบโล่งค่ะ
ดีใจไหม
แต่ว่า มันมีจังหวะหนึ่งแบบหนูคิดว่าหนูสิถึกลูกหลงบ่เนาะ
<laughs> ตอนนั้นเดินไปอยู่ไหนวิ่งไปอยู่ตรงไหน
วิ่งไปอยู่
ข้างๆ
ขวาเวทีค่ะ
เออ พ่อแหลมวิ่งหนี
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วหนูสิย่างไปร้องเพลงต่อ บัดนี้พ่อแหลมย่างหนีหนูหนูก็เลยฮ้องเอิ้น
ชัดมากชัดมากเลยเด้ ชัดมากเลย มันรู้มันงานใหญ่เนาะมันก็น้อย
เป็นไงคุณแม่ รู้สึกไงบ้าง
ห่วงลูกค่ะแล่นก่อนเลยค่ะ
แล่นก่อน
แล่นฝ่าแล่นไปเบิ่งลูกค่ะ
ดิฉันนึกว่าร้องเพลงผิดอย่างเงี้ยเอ้า นึกว่าร้องเพลงผิด
พอได้ยินมาตีกันเท่านั้นล่ะค่ะนั่งอยู่ในเต็นท์บอกกับแม่ติ๋มอยู่แม่หนูไปเอาลูกหนูก่อนเด้อหนูห่วงชีวิตลูกหนูพะนะ
เดี๋ยวรอดูคลิป9 โมงเช้านะครับเหตุการณ์
ดังอีกแล้วค่ะ
นี้ตอน9 โมงเช้าเราลงนะฮะ ไม่ถ่ายยาวเลย
อาถรรพ์ของฮักแพงอีกแล้วเนี่ยอาถรรพ์
ถ่ายยาวเป็นไปได้ก็อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
โอ้หนูไม่ได้ไปตีเขาเขาตีกันเอง
เออเป็นไปได้อย่าไม่ใช่บอกว่าเป็นไปได้
ไม่ใช่ลูกพ่อ
อย่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ไม่ใช่ลูกกระบอกพ่อโจขา นี่แหละ ค่ะพ่อโจ เดี๋ยวก่อน
ถ่ายรูปให้
ไปลูก
พ่อคะ บอกได้ไหม
เออ
เดี๋ยวนะทายก่อน
ไปไป
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปนี้ก่อน
ตะเกีย เพชรบ้านแพ
เดี๋ยวถ่ายรูปรางวัลก่อน
ง หนูได้รำอีกไหมคลิปนี้หนูได้รำอีกไหม
ฮะ
คลิปนี้หนูจะได้รำอีกไหม หนูชอบ
อันนี้
เพิ่นหนักแน่นั่นน่ะ
ถ่ายก็พ่อวางของแล้วเออแม่บอกแล้วเราจะถ่ายรวมก่อน บอกเราจะถ่ายรวมกันแหละยังถ่ายกับพวงมาลัยอีหล่ะ
เวลายางกับเบิ่งแน่
เราร้องไม่ได้แล้วมีเสน่ห์เสียงตัวเองด้วย แล้วก็อีกอย่างนะ อยู่บนเวทีเราเด่นมาก โอ้น่ารักมาก อยู่น่าอยู่นะโอเคครับ ดีมากเลยบอสชมเลย โอเคนะ
น้ำกันเบิดเอาปล่อยเลยคุยปล่อย
อ่ะออกออกออกนะ
หนึ่งสองสาม
ไฟอยู่ไหนไฟ แล้วไฟมา
ไป
ไฟ
ไปบอสขาจะใช้ก็ลูก
แยก
เป็นไงล่ะเขาตื่นเต้นไปฮอดมื้อนี้แล้ว
ไม่แพงไม่แพง
ตื่นเต้นย้อนคนตีกันว่ากัน
ไม่
เออ
เรื่องนี้ล่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
ทุกช่องเลยครับ
ตรงนี้ไหม
เทลงไปปัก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  ได้ครับได้ครับ เอาฝั่งไหนดีครับ
ต้องอยู่กลางนะคะ
ขยับบ่อยๆจะได้ไม่หนาว
พี่ยอดครับมีไฟไหมคะ มาค่ะ เราไปพิงไฟกับพ่อแหลมกัน เดี๋ยวหนูไป
เอาคลิปนี้ เอาคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อน
แมนค่ะ ฝาก
พี่ปาอยู่ในเหตุการณ์ไหมเมื่อกี้
อยู่จ้า
อยู่หน้าเวทีเลยใช่ไหม
อยู่แต่อยู่ไกลมาก อยู่ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะตีแต่ลุ้นมากเลยอยู่หน้าเวทีคือลุ้น ลุ้นแบบว่าลุ้นแข่งกันแม่เข้าห้องแม่พอหยุดห้องเว้ยเว้ยเว้ยก็ยังเชียร์มวยเนี่ยแหละ
โทรศัพท์ที่หายอยู่ไหนเขาจะเอาไว้ไหน โทรศัพท์ที่หายน้อง
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนเนาะ
กลางลูก
ต้อง โอเคคลิปนี้ไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับไม่มีอะไร
หนาวค่ะ จะไปพิงไฟค่ะ
ไปดิไปเปลี่ยนรองเท้าดิ
จะไปทำกี่ค่ะ